สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับวันนี้ก็มาชี้โชคนะฮะ ชาวราศีมีนนะครับผม ชาวราศีมีนตรงกับวันที่30วันพุธนะครับวันนั้นและตำแหน่งดวงดาวที่ผม ทำอยู่หรือทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือตำแหน่งของวันพุธนะครับวันที่30ภาพรวมชาวราศีมีนถือว่าโอเคกว่านะได้เปรียบราศีอื่นๆเยอะมากนะครับก็คือว่าในเรื่องเงินนะฮะรับผลกำไรที่จะเกิดบางท่านทำธุรกิจจะมีเกณฑ์งอกเงยอะไรหรือเปล่าว่ามีเกณฑ์ความหมายดีๆนะฮะอันนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับเพราะปัจจัยแรกนะครับก็คือ ดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินที่โคจรมาอยู่ ภพการเงินของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีดาว เสาร์ที่เป็นภพลาภะเขาด้วยนะครับก็ยิ่งเห็นเด่นชัดเกิดขึ้นแน่นะฮะนั้นเรื่องงานเงินผลกำไรเนี่ยก็เห็นชัวร์เลยนะครับ กับชาวราศีมีน อันนี้ชัดเจนนะครับ สังเกตนะครับว่า ดาวที่หลายๆดวงทำมุมดีเนี่ยโอกาสก็สูงตามในเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับชาวราศีมีนเลย ผมแทบจะแบบว่า ไม่ต้องไปให้ก็ได้มั้ง เพราะว่าชาวราศีมีนก็จะเกิดมีโชคอยู่ที่เห็นจริงๆนะครับ อ่ะเราก็มาตำแหน่งของดวงดาวคุณภาพ แต่ก่อนที่จะโคจรมาตำแหน่งนี้ก็เกิดไปแล้วนะฮะถ้าเราเล่นแบบเบสิกง่ายๆ03ก็ออกไปแล้วนะฮะแต่3มีมาหรือเปล่าเพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรในช่วงระยะนี้ของเขาด้วยเขาเด่นด้วยนะ ก็น่าจะจับตามองอยู่นะครับเพราะมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรเช่นกันนะครับแต่ปัจจัยหนึ่งดาวอาทิตย์ที่ตีโกนนะครับตีโกนกันนะครับตีโกนนะครับหมายถึงว่าพบงานการอะไรสักอย่างนี้แหละที่กำลังจะเกิดขึ้น มีผลต่อ เจรจาตกลงสำเร็จเรื่องเงินงานนะครับชาวราศีมีนเลยผมพูดอย่างนี้นะครับ ถือว่าภาพรวมนี้ เด่นมองแล้วก็เด่นและทำให้ดาวหลายๆดวงที่อยู่ในราศีมีน ก็ดีทั้งแทบจะแบบภาพรวมหมดเลยนะครับของเขา มาดูนะครับว่าจังหวะที่ใช้ตำแหน่งดวงดาวอะไรเริ่มเลยดาวอังคารดาวเจ้าเรือนเกษตรของเขาเป็น3ที่อยู่เรือนการเงินเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินมันก็เหมือนว่าโอกาสได้เงินมีสูงอันนี้มีสูงแล้วแล้วเราก็จับจุดแค่ อังคารเป็นเกษตรไปโยกกับดาวจันทร์เพ็ญไหม2 3 2 3 2 3 2 3 4 2 3 9 2 3 1อะไรอย่างเป็นต้นเนี่ยฮะแนวทางนะครับผม ของชาวราศีมีนหรือจะเล่นภพลาภะก็เลย57นะ57ดาวพุธที่กำลังเชื่อมโยงกันกำลังจะย้ายก็จะเป็น4 7 5อะไรอย่างก็ได้เช่นกันนะครับ ของชาวราศีมีนถือว่าดาวเขาเยอะมาก เยอะแล้วทำให้การวิเคราะห์ดวงดาวก็หลากหลายไปตามนะครับผม อันนั้นคุณก็แยกไปเลยแยกโซนก็ได้ฟากนี้แล้วก็ไปฟากนี้หรือจะเป็นชุดตีโกนชุดตีโกนก็จะมี1 4 1 4 9 3เขา นั่นแหละครับชุดตีโกน1 4 9 9 3เขานั่นแหละครับผมนะฮะ ถือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่กำลังเสี่ยงโชคแต่ภาพรวมผมบอกเลยว่าดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรอยู่ในภพตัวเองแล้วนะครับและมีดาวมฤตยูอาจจะแบบปุบปับไม่คาดคิดด้วยนะฮะแต่ว่ายังไงซะดาวอังคารก็ต้องโคจรในระยะอีก 45 วันข้างหน้านี้ก็ยังมีอิทธิพลเยียวยาคนอยู่ นะครับเรื่องเงินนะครับผม ขอให้ท่านโชคดีแล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขนะครับผมแล้วก็ขอให้มีโชคเช่นกันนะครับวันนี้ผมหมอณัฐวัฒน์ขอตัวลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ